สวัสดีทุกๆ คนนะครับ
นี่คือปลามันเสียคือเนาะ
วันนี้ออกมารับซื้อของนะครับ มีพัดลมเก่านะครับ พัดลมเก่า โอ้ พัดลมเจ้างวดนี้งามอยู่เนาะ ฮาตาริ ฮาตาริสวยงามนะครับ แต่ว่าบ่มีฝา ฝาไม่มี <coughs> อะไหล่หายากครับ อันนี้คิดว่าไม่เสียนะครับ แต่ปัญหาคือถ้าจะซ่อมขายไม่มีฝาปิดครอบหน้านี่ครับ ไม่มีนะครับ ฝาปิดครอบหน้าไม่มี พัดลมเก่านี่ครับ ซื้อใหม่ก็ไม่คุ้มนะครับ มีขายอยู่ของใหม่ แต่จะซ่อมขายถูกๆ ไม่คุ้มนะครับ นี่พัดลมเก่า นี่ครับ
ไปเอาของ
อันนี้เป็นตู้เย็นเก่าครับ ตู้เย็นเก่า อันนี้ไม่มีฝาหน้าไปครับ ซื้อไปก็แกะนะครับ ส่วนมอเตอร์เก่านี่ มอเตอร์เก่าส่วนมากก็มีแต่แกะนะครับ ไม่ค่อยได้ขาย
ตู้เย็นน้อย
เพราะว่าไม่ค่อยมีใครต้องการนะครับ มอเตอร์นะครับ
ตู้เย็นน้อย
ของฮาตารินะครับ นี่ครับ แบบนี้ไม่เสียนะครับ แต่ถ้าผมมีฝาครอบมาใส่ครบ ก็สามารถขายได้ครับ แต่หายากมากเลย ซื้อใหม่ก็แพงนะครับ นี่เป็นทีวีเก่านะครับ ทีวีเก่านะครับ ได้ทีวีเก่าสองเครื่อง แล้วก็นี่ครับ ตู้เย็นเล็ก
น้องสาวเราอยู่พัทยา
ไปแล้ว
ไป
ไปไวแท้
ไปได้ 2 มื้อแล้ว
เฮ็ดงานอิหยังล่ะ
งานนำน้องสาวเราเฮ็ดพวกนวดสปา พวก
โอ้ นวดสปา
ตัดผม ตัดผม นวดสปา เสริมสวยนะ
นี่ครับ บนรถผมก็มีมอเตอร์ไซค์เก่านะครับ นี่ครับ
ก็เลยเลี้ยงแต่หลานอยู่นี่
นี่ครับ ตู้เย็น
ให้เอาอีนี่น้อยสนะ เจ้าไปซื้อของนะ
เอาไปนำ ใครร้องมันใหญ่จังหน่อยล่ะ
อายุมันฮู้จักความแล้ว
นี่มอเตอร์ไซค์เก่าครับ X1 นี่ครับ
เออ นั่นล่ะ ใครอยู่
X1 มอเตอร์ไซค์เก่า
ถ้าเขาโทรมา
รุ่นนี้คลาสสิกหน่อยครับ มอเตอร์ไซค์เก่า เก่าจริงครับ อันนี้ครับ
นอนอยู่ในรถเนาะ
เก่ารุ่นเก่าเลยว่าได้ครับ
เวลาเฮาลงก็เอาลงไปเล่น
นี่ครับ เดี๋ยว
ไปตาม
ผมลงจากรถเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู
ขอให้มีของเล่นกับขนม
คลิปหนึ่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆเลยคันนี้ สภาพ
รถเด้อ รถเด้อ บ่ให้บ่หยังเลย
มอเตอร์ไซค์เก่านะครับ ทำดูครับ อันนี้เป็นพัดลมนะครับ บนรถผม พัดลมฮาตาริแบบนี้ก็พอซ่อมขายได้ครับ พัดลมมือสอง ครบ แบบนี้ก็ส่วนมากเป็นของถูกครับ ส่วนมากฝาครอบไม่มี
โอ้ย เสียงก็ลอกแรกผู้ใดบอกว่าลูกมาบ่
เอิ้นสองสามเทื่อล่ะ
เออ
ก็เลยว่าโทรอีกกันหน้าสั่น ได้ยินเสียงอีน้อยๆอยู่
ยินโทรศัพท์อยู่ มีมอไซค์คันหนึ่ง ตะกร้า เครื่องซักผ้านี่ โอ้ เครื่องอันตัดหญ้าสองเครื่อง เครื่องซัก
อันนี้รถฮอนด้านะครับ แต่ว่าไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะ เป็นเครื่องฮอนด้านะครับ นี่ครับ นี่ครับฮอนด้า
กีฬามันยังครบเบิดอยู่
อันนี้รุ่นรถรุ่นหยังวะ คือฮอนด้าวะ บ่เคยเห็น เออ เนี่ย เพราะว่าสภาพยามาฮ่า หรือว่าโครงยามาฮ่า จะเป็นฮอนด้าเนาะ เคยแต่ยามาฮ่าเนาะแบบเนาะ
เครื่องฮอนด้าอยู่
เออ แม่นอยู่ <laughs> เขาไปเห็นกาฮอนด้า
ฮอนด้า 110 เขาขี่เด้รุ่นนี้
เออ
เห็นบักอันนั้นมันขี่อยู่ ฮอนด้าพอสมขี่อยู่
แม่นอยู่ แล้วก็รถนี้ฮอนด้านะครับ นี่ครับ คันนี้
ฮอนด้า 110
เออ 110
110 รถรุ่นเขายังขี่อยู่ นี่น้ำหมกสมปองมันยังขี่ได้รุ่นนี้
แต่จักรุ่นใด
ฮอนด้า 110